หลวงพี่ จื้อบ้านบ่ได้ ตายบ่ <laughs> ชื่อบ้านเราบ่ได้พี่น้อง <laughs> ครับ ชื่อบ่ได้แหมเอา มันส่งงามกว่าเก่านี่แล้วล่ะ บ้านแม่เป็นตะยูคักบ่นี่แม่
มันต้นไม้หลาย
แค่ว่าเนี่ยต้นไม้หลายไหมพี่ โอ้ยนั่นล่ะทั้งหลงหอดข้างข้างนะ สุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงอีกทีนึง
สุขภาพแข็งแรงครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็แข็งแรงแต่บ่มีงานละ
ผู้ใดมันก็คือกันนั่นล่ะอะไรก็ได้
เอาไปนั่งคุณยังอยู่
ผู้ทั้งผู้ดาวยังอยู่ไกลกันเลย
ผู้ต้องคุณ
เนาะทั้งผลมันยังคือสีเย็นดีเนี่ย
ต้นไม้มันคืองาม
อันนี้เด้ใบอันนี้ปัจจุบันห้องไหมยังก็
หอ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 เงิน
ห้องเงินห้องแหม่ ห่วย
ลูกสาวน้องสงผู้เพิ่นเอาหามาจากเป็นหยังดอกต้นเพิ่นดอกแต่ว่าเดี๋ยวหอเงินหอทองจักเป็นหยังก็หยังบ่จักนครหรอก
เออ ห้องเงินห้องทองมาแล้ววันที่แรกผมเห็นผมว่ามันดอกต้นไม้เหี่ยวเลยอยู่หันน่ะ
โอ้ย เนี่ย
ก็มันตัดถิ่มเมื่อ
ผมไม่ตัดถิ่มเลย
ห่วย มันคือว่าตัดถิ่มแล้วมันพอดี
เพียงนี้นี่
ฮะ
เพียงนี้เขาว่า
แม่นแพงอยู่
แพงตัวที่แม่ไอ้พ่อกู
นี่ตัวนี้กับหลานน้อยเลย
พี่
นั่งผมยัง
เอาลองพี่ก็เลยดอกเอานี่ละ
หมุนไป หมุนไป
โอ้ยคือ เจ้าของเฮ็ดเองจริงให้เจ้าไหนนะมันโครงการแน่นอนครับว่ะ
ลูก เขาลูกสาวน่ะ
โอ้
นี่จะปลา โตบักไง
จะว่าคืออยู่ด้วยนี่ คืออยู่นี่พี่น้องผมเรื่องถามตัวเนี่ยไอ้ศักดิ์สยามเด้ออาจารย์ศักดิ์สยามเพชรชมภูเด้อ
ครับครับพี่น้องครับผู้ลงคนก็จื้อได้อยู่หรอก
พี่เป็นนอซอเฝ้ารอรัก
ครับผีตามหาเลยที
พี่ตามหากับเพียงกับเพียงอ่ะ
เอาด้วยเสียงสดๆตอนนี้
ฮะ พี่ตามฮะ
ขัดบ่แม่นคันบ่เลี้ยงในเพลงเก่าๆมันก็หลายเพลงเนาะ
โอ้ยก็หลายแล้วเนาะ
คันสิบ่เลี้ยงอันเฮ็ดไม่เดี๋ยวไม่หมอลำไม่นี่คักดิ
แต่
มาไม่เฮ็ดหมอลำกับเฮ็ดกับ หลายคนที่เฮ็ดตอนนั้นอยู่ร่วมกัน
เห็นหมอลำไม่ดิ
ศักสยามเด้อล่ะเป็นเช้าหน้าดอกพีจบปอสีดอกน้องความหูบ่หลายแต่ว่าอายบ่อึดอยากแนวใด
เนี่ย
สิกินก่อยกินมันบ่ได้เอาเงินซื้อตัวของพี่แม่นสีดำคือหมูผู้คือต่อคือทาน
นี่
พี่นี่เด้อพี่เป็นคนดันตื่นแต่เด็กลูกเสากันไปแจ้งตรงหน้า
อาปะโต
ตัวของพี่บ่เลือกผลเลือกผ้าหน้าพี่มีไหลเกี่ยวบ่ไหวคนเดียวจึงเที่ยวขายมาจางอยากได้ดีอยากได้นางข้านลาไปทำหน้านำพี่ไหวดีตัว
อันนี้อัดแผ่นไปนี่
อัดแล้วครับอัดแล้ว
อัดเป็นร่วมหวัง
อัดเป็นร่วมมีศักดิ์สยามมีดาวบันดอนมีรอยเอ็ดแต่หลายปีเดี๋ยวนี้
โอ้แต่อันไรเออเรายัง
แต่รอยเอ็ดยังอยู่พ่ออัดนี่แล้วรอยเอ็ดก็ตาย
เอา โอ้ยสักใครบ่อัดกันเนาะ
จะใครบ่อัดศาสนาแต่ว่าดีนี่แหละคนขอหลายเขาเจ้าขอเป็นแผ่นไปสมัยตะกี้เป็นซีดีเนาะเป็นเทปเป็นซีดี
อัดให้บริษัทใด
อัดให้ อันนั้นเป็นเขายังเนาะเสน่ห์เพชรบูรณ์เป็นผู้นำเสน่ห์ก็ตายแล้ว
บ่ยังเลยบ่
บ่เสน่ห์เพราะอัดอันนี้แล้วเสน่ห์ก็ตาย
เอา บ้านเราอยู่ไสก็อยู่เพชรบูรณ์
เสน่ห์อยู่เพชรบูรณ์ครับบ้านหินห้าวบ้านพี่นี่นั่นเสน่ห์เพชรบูรณ์บ้านหินห้าว
บ้านหินห้าวตำบลอำเภออย่างนั้น
ตำบลหินห้าวนี่อำเภอลมสักครับอำเภอลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์
โอ้เขาจะลงไปคุณผมจะไปแวะเพิ่นนะ
ไปแวะยังไงเพิ่นตายแล้ว
บ่แม่นคือไปเบิ่งบ้านเบิ่งหยัง
ไปแวะนะ
ครับ
ไปแวะ
เบิ่งซุ่มอยู่หั่นล่ะ
แม่นซุ่มอยู่ซุ่มผีซุ่มน้อง
ครับซุ่มผีซุ่มน้อง
ไปแวะกันเอางี้ไปถ้าผมก็จะลืมไปแวะนะ เดี๋ยวนี้ก็ลอยล้อ
ครับ
นักร้องบ้านเฮานักร้องก็ได้เนาะลูกทุ่งเนาะ ไปเทีละคนสองคนเนาะพี่ก็เลยว่าเอาพากันไปเด้อ
แต่ว่าเจ้าเฝ้าเนี่ย
อีก30กว่าปีจังสิน้ำไปเนาะมันก็เป็นร้อยพอดีร้อยกว่าๆนี่ละ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
บ่เฝ้าไง
อย่าเฝ้า
เอาไงกับบ่เฝ้าเพื่อนมันนี่แหละอย่าเฝ้าเด้อสมโม ต่างคนต่างอยู่ไปสิ
เขากระสร้างไม่เขาบ่เฝ้าเนี่ย
ฮะ
เขากระสร้างเขาบ่เฝ้า
แม่นเขาก็บ่เฝ้าแห้งเขาแห้งยืนแห้งเขาแห้งอยู่
แม่น คนเราฮอดวันสุดท้ายพุ่นละ
แม่น ฮอดวันสุดท้ายของมันหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะ
ครับช่วงระยะเพลงเจ้าดังๆผมมักเพลงไหนไหมอัน นัดตีสี่ไปน้ำกันตีสี่ตื่นตีสี่ไหม พอผมตื่นยังมาเช้าคือผมไปเห็นงานกับผู้สาว นัดก็ว่าไปเห็นงานตรงละเวลานั้น
ช่วงเวลานี้
คือเห็นเราซุมื้อเนี่ย
มันคือเข้ากันคัก
เอ้ยอีพ่อกูเอ้ย
ตื่นตีสี่ไปน้ำกันตีสี่ห่อเอาผ้าละมาไปกับพี่
นั่นแล้ว
นั่นคือเพลง
จำเลยทุกซุมื้อว่าคือเห็นหน้าเจ้าออกมองมองมอง โอ้ยเนาะอีพ่อคุยมันกัน มานี่เห็นเขาเจ้าถามมา
ถามมา
เล่ายังไปหารับงานอยู่บ่
ไปครับขันมีงานก็ไป ไปอยู่ตลอด
ครับ
คือขันแฟนๆเก่าๆแฟนเพลงเก่าๆคิดฮอดคิดถึงก็ว่าไปเอาเพิ่นมา ห้องเพลงให้ฟังแหน่เพิ่นยังคือเก่าบ่เพิ่นเป็นจังได
ครับ
แม่นบ่ล่ะแฟนเพลงเก่าๆที่เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่นี่ยามนี้ล่ะ
พี่น้องฟังไว้เด้อเรายังรับงานคือเก่าอยู่เด้
ไปคือเก่าครับพี่น้องคันมีงานมีการคันบ่ค่าอันโลกอันนี้ มื้อนี้มื้ออื่นนี่ก็งานเต็ม
แม่นครับแม่นแม่น
บ่ล่ะ อันมาค่าไอ้โควิดโคหยังนี่ซะแล้วก็ เขาเจ้าก็เลยบ่กล้าจัดคือยังเอาไงเนี่ยก็ยกเลิกเบิด
ครับ เบิดเบิดครับเบิดเบิด
พี่ก็ยกเลิกเบิดเจ้าภาพก็บ่กล้าเพิ่นว่าโอ้ยบ่กล้าเสี่ยงเพิ่นว่า
แม่นครับ อันนี้คือศิลปินคันขาดพี่ขาดน้องมันก็ไปบ่ได้พี่น้องครับ
ถูกต้องครับ
คันพี่น้องบ่เหลือตวนศาสตร์บ่ให้การสนับสนุนก็เฮาสิไปจังได๋ล่ะ
แม่นเฮาสิไปไส
สิไปไสล่ะสิไปร้องให้ฮู้ปูฟัง
ฮ้องให้ฮู้ปูฟังฮู้เขียดฟังมันเป็นไปบ่ได้เนาะ
เป็นไปบ่ได้
ครับ
นอกจากซะจากพี่น้องศิลปินศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อก็มีการมีงานงานหน่อยงานใหญ่อยากได้ศักดิ์สยามเพชรชมภูอยากได้ใหญ่หนาญาติ ไปร่วมกันร่วมงานก็อย่าลืมโทรศัพท์บอกเพิ่นใหญ่เบอร์โทรศัพท์
โทรศัพท์ที่บอกครับบอกพี่บอกน้องยื้อไว้ แล้วโทรศัพท์นี่มันมีเบอร์เดียวนี่นะ
เออก็นั่นล่ะ
มีเบอร์เดียว พี่น้องครับ เบอร์โทรศัพท์ของศักดิ์สยามนี่ 081
081
ครับ 263
263
6514
6514
ครับ
พี่น้องถ้าเบิ่งหน้าจอผมจะขึ้นหน้าจอไปให้
ครับจะขึ้นเอาจังโทรติดต่อมา
ครับ
แล้วจังสี่เอาไงบัดนี้
จังไดครับ
เดี๋ยวนี้นั่นลูกสาวเป็นเภสัชเนาะ
ครับ
มีของมาฝากมีของมาพี่น้องอายุแล้วเล่ารุ่นเล่าข้าวเดียวกันนี่แหละหรือ50 ปีขึ้นไปนี่
เออ
ผู้ลำคนนอนบ่หลับ
เออ
นอนเป็นกระสิกกระซ่ายเป็นนอนหลับหลับตื่นตื่นนะเขาเอิ้นไม่หลับลึกหลับบ่สนิทลูกสาวมีไม่เอาไม้เบิ่งได้ยายเอามาฝากเอางี้เป็นกินนะ
มา สนใจแต่ละบาท
ไม่ไปตาสนใจครับ
ถ้าลังเมื่อตี 2ตี 3ก็บ่หลับ
โอ้ย อันนี้บ่ต้องถามถึง
ยังโอ้ยยังเตะหุ่นอยู่ผู้เดียวบ่ได้มันนอนบ่หลับแหม
มันนอนบ่หลับเป็นเบิดครับ
เออ ทรมานแฮงแท้
คนเฮากันเวลาเฒ่ามาสังขารมันกันทางเที่ยก็จะมันคิดหยังแน่สมองมันบ่หลับ
ครับ
นอนยากบัดนี้โอ้ยพลิกหน้าพลิกหลังพี่นี่ว่ามันทรมานครับเพราะแต่ลูกสาวเอาชานี่ซื้อชาสมุนไพรศักดิ์สยาม
โอ้ห่วยฮะ
ใส่ซื้อศักดิ์สยามเลยที่ศักดิ์ชาสมุนไพรศักดิ์สยามผู้ใดอยากได้
เออ
เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวสิเอาซ่ามาให้เพิ่งสิฝากเอาไงน้ำฝากอาไปกินน้ำไปไปกินก่อนนอน
เบอร์ ครับ โอ้
นอนเขานอนตื่นขึ้นมามันสิสว่าง
ปลอดโปร่งเลยบัด
ปลอดโปร่งครับเพราะมันนอนอิ่มดิ
เออแม่นอยู่เด้
เขาเอิ้นนี่ขันย่ำไปส่งบ่อยากให้กินหามันหลับย่ำเว้น
เนาะโอ้ยพอพูด
กินก่อนนอนจักสองมันเป็นกล้องหนึ่งมันจะมี30ซอง
อืม
ครับกล้องหนึ่ง
เป็นโอเป็นซ่องคือซ่านี่บ่
ครับเป็นซองคือซ่านี่นะครับเป็นกระซองซ่านั่นแหละ
จุ่มน้ำห้อน
จุ่มน้ำฮ้อน
นี่พี่น้องครับเด้อเด้อ
เออ
ชาของไอ้ศักดิ์สยามเพชรชมภู
ครับ
ถ้าพี่น้องอยากได้โทรศัพท์สอบถามผู้ใดนอนมาหลับ กินของพ่อเสียมนอนมาหลับละพี่น้องก็เลยอย่าลืมหรือสิโทรมาคุยสอบถามน้ำเล่าสักคนก็ได้
ครับ
ว่า ส่งฟรีทั่วไทยบ่ส่งเมื่อย
ส่งฟรีทั่วไทยครับส่ง คันซื้อระยะนี้นี่ กำลังโปรโมทอยู่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง กล่องหนึ่ง290 บาท
กล่องหนึ่งนี่
กล่องหนึ่งครับ
แต่ว่าการซื้อระยะนี้แถมอีกกล่องหนึ่ง
ครับคันซื้อกล่องนี้แถมอีกกล่องนี้ ไปให้พี่น้อง ก็สิแถมบ่แม่นแนวอื่นนี่เอาไปแถมให้แจกพี่แจกน้องกินเนี่ยเพราะว่าบ่ให้ซื้อนี่กล่องนี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ให้ไปกินแล้วเพิ่นก็บอกว่ามันคือดีแต่บ่คันดีจังซื้อไหมจังซื้อนั่ง
บ่ดีก็จะเอา
คันบ่ดีก็บ่ต้องซื้อแล้วแม่นบ่ล่ะเพิ่นส่งให้กินฟรีตัว
เสียเงินเสียคำ
แม่นคันบ่ดีคันบ่ได้โอ้ย
ครับพี่น้องครับคือนี่คือความปรารถนาดีของไอ้ศักดิ์สยามเพชรชมภูเฮาเด้อพี่น้องก็เป็นคือการคือจังละเว้านั่นก็ซอยสนับสนุนซอยส่งเสริมถือว่า เฮาจังได๋ล่ะเล่าให้สิ่งที่ดีๆมาพี่น้องก็ลองตัดสินใจลองเบิ่งว่าเราบ่กล้าตัวพี่ตัวน้องดอก
ตัว
เป็นศิลปินเฮาพี่น้องเนาะหายใจคือช่วงระยะเฮาลงนั่นคือคนมีแต่ว่าเฮาสิสำบายบ่แม่นเด้
แม่นครับ
ศิลปินลำบากก็ลำบากที่สุดท่านผู้ชมเอ้ย
บ่เกินที่สุด
ครับแต่ว่าย่ำด้วยกับย่ำอยู่ดีกับซ้ำเทวดาพุ่นละ
แม่น
แต่มันมีย่ำทุกข์ ย่ำสุข แล้วก็ ซุ่มศิลปินเนี่ยมันบ่ค้างฟ้าตลอดไปเนาะพี่น้อง
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเฮามีขึ้นมีมือลง
แม่น
คันช่วงระยะขึ้นเนี่ยคือสิทุกข์บ่เป็น
งานก็คือสิบ่อึดบ่อยาก้
โอ ยพอ
ลังเข้ามาว่าซั่นมื้อละ 3 รอบ
ครับ
4 รอบ
อันนี้คือความเป็นอยู่ของ ศิลปินสมัยช่วงเพิ่นมีชื่อดังๆแต่ว่า โล่มเลขต้นกับบ้านเฮาก็มีซุ่มไอ้ไส้นี่เด้เป็นผู้เอาส่งเป็นศิลปินขึ้น
เขาเอิ้นบุกเบิก
บุกเบิก
รุ่นพี่นี่รุ่นบุกเบิกรุ่นศักดิ์สยามรุ่นดาวบัน2515นั่นน่ะรุ่น
ไปเลี้ยงควายอยู่เนาะที่
ฮะ
ผมเลี้ยงควายอยู่เด้ ที่
2515 16นั่นแหละเต็มที่เลยเขาไปบุกกรุงเทพนี่เวทีลุมพินีแตกบ่เคยมีในประเทศไทย
นั่น พูดนะ
มีวงเดียว คำว่าแตกนี่มันคนเขาบ่ได้เครื่องนึง
คนเขาบ่ได้
มันเขาบ่ได้เดือก้อน เก้าอี้ใส่กัน
ครับ
เขาเอิ้นวิกสังกะสีตะกี้เนาะ
วิกสังกะสีวิกแตก
วิกแตกวิกสังกะสีแตกพังออกเบิดทั้งซุ่มบ่ได้เขาบูเขามาเองบ่ได้ซื้อ
เออ
วงศักดิ์สยามเขากรุงเทพครั้งแรกนี่กรุงเทพแตกเวทีลุมพินีแตก
แต่ช่วงต้นๆอีหลีแต่ก่อนสมัยชายที่เขาไปนี่ศิลปินบ้านเฮาเขาไปนี่อยากอายคนนี้อยากอายคนไทยเขา
อยากอายคนไทยเขา
เฮาศิลปินอีสานนี่มันยังของที่ว่าไปนะ
แมนเขาสิว่าไปไอ้ลาวตาขาวมาแล้วพวกนี้เขาสิว่าไปนะ
บัด เอ้ย บัดช่วงระยะสุมันใช้ไปบุกเบิกเขาเขาจังมองคุณค่าของเขาขึ้นนี่
ว่านี่พอแต่วงพี่เขาไปตีในกรุงเทพแตกแล้วบัดนี้กรุงเทพบัดนี้อ่อนซ้อนหลาย
โอ้ย
คันบ่มีวงอีสานไม่ดูแล้ว
พุ่นแล้วนะครับ
ต้องไปดูวงดนตรีของอีสานนี่สุดยอด
ครับพี่น้องก็ลองคิดสภาพเก่าๆเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อช่วงระยะพุ่นก็ช่วงระยะพี่นี่ถึงว่าเพิ่นสิแก่โรยล่าไปใจก็ยังสู้ยังฮักพี่น้องเพียงเพียงอยู่อันยังรับใส่พี่น้องเพียงตราบที่ว่าเจ้าของเสียได้เนาะพี่น้อง
เพราะว่า ครับก็สิไปจนกว่าว่าไปบ่ได้พุ่นละ เขาว่าคืนฮอดแฟนเพลงเก่าๆเพิ่นโทรหาเพิ่น ถามว่าเป็นจังไดเนาะพ่อใหญ่ศักดิ์สยามอ้ายศักดิ์สยามอยู่จังไดกินจังไดเนาะ
ครับ
ก็อยู่จังซี่ล่ะกินจังซี่ล่ะกันมีงานก็ไป โดยมากก็ไปร่วมงานกับเอาใหญ่นี่ก็ไปประจำครับปะวงซุมื้อนี่คำว่าศิลปินนี่
ครับ
พูดละชีวิตหาใหม่พุ่นละจังสีเศร้า
แม่นตัวก็จะจำปาตอกคนตัว
สุดละ <laughs> ซ้ำป่าตอกซ้ำผู้นั้นผู้นั้นไปบ่ได้ก็หยุด
ศิลปินใจสู้
ใจสู้
สังขารที่บ่ให้ก็สู้
สู้ครับนั่นคือชีวิตจริงของศิลปิน
มันนี่อยู่นี่อยู่จะคนเหนียวถาม
อยู่นี่ก็อยู่ครับ ลูกสาวลูกชายก็เสียแต่หลายปีเนาะ
ครับ
มีลูกชายมีลูกสองคนลูกชาย นี่เสียชีวิตอายุ33ปี
33 ปี
33 ปีก็ได้10 กว่าปีแล้วลูกเสียนั่น
ลูกเสียเนาะ
ยังเป็นลูกสาวบัดนี้ลูกสาวนี่
ทำงานอยู่กับพี่สัตว์บ่
เป็นเภสัชกรหญิงรัตนพรเสนาราช
อยู่สารคามบ่
อยู่สารคามครับอยู่สสจนี่แหละหลานเอง
ครับพี่น้องครับนี่คือความเป็นอยู่ของศิลปินเด้อพี่น้องกาเบิ่งเอา แล้วก็พิจารณาช่วยกันมีงานเด็กงานน้อยก็เลยตวนซาดพี่น้องครับก็อย่าลืมโทรศัพท์โทรหาเราแน่อยู่หน้าจอหรือจะโทรหาใหญ่หน้ายานก็ได้
ครับโทรหาเอาใหญ่ก็ได้ครับโทรหาใหญ่หน้าย่านก็ได้
ครับ
ใหญ่โทรหาศักดิ์สยามก็ได้คือต่างคนนี่ประสานงานกันอยู่ตลอด
ครับ อุ้มมันไปยังสิแหละพี่น้องครับ
ครับเบิ่งกันตลอดผู้มีงานก็เอิ้นอ้ายเอิ้นซ้ายไปนำ
ครับ
อ้ายซ้ายหามีงานก็เอิ้นน้องเอิ้นนุ่งมา
แม่นจังซั่นครับ
เอิ้นกันไปกันมาอยู่จังซี่แหละครับเบิ่งกันพี่น้องก็ซอยเบิ่งนี่เด้อซอยให้การสนับสนุนครับ
เพลงมันเพลงโอโซโลลักดังนี่พ่อสอตัวไหนยังไง
2518ครับ
มันนี่อันนั้นเด้มัน
17 18
อันนั้นนี่อันทุ่งกุลาลองไห้เด้
ทงกุลาพ่อสอเดียวกัน ผู้แต่งผู้เดียวกัน
ผู้ใดแต่งให้
อาจารย์สุรินทร์ภาคศรีผู้เพิ่นเสียชี้วิตไปว่างั้นครับครับ
โอ ผู้เราเสียเมื่อกี้เนี่ยบ่
ทุ่งกุลาร้องไห้อสรรักมีคู่สุรินทร์ภาคศรี และก็เพลงสมัยนั้นสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ขอนแก่นเนาะดังที่สุดรายการอีหยังรายการที่
ครับ
ของผู้จัดนั่นซื้อ อีหยังก็นามสกุลละแก้วกามั้ง
ผู้ใดก่อนนามสกุลแก้วกา
นามสกุลแก้วกา
อะไร
นั่นผู้เราเปิดแล้วเราเปิดสมัยตะกี้เอารถไฟดังมาวันๆน่ะนี่เดียวของผู้สุรินทร์คือกัน
โอ้บ้านนอก เสียงก่อนซื้อเพลงก่อน
เสียงบัวล่องกรุง
เสียงบัวลองกรุง
ครับ นี่ก็สุรินทร์คือกัน เพลงดังสมัยตะกี้
อันช่วงเพลงเจ้าดังเด่นๆเจ้าได้เฮ็ดวงบ่เลย
ก็เฮ็ดวงกับผู้จัดการใหญ่พุ่นล่ะครับเฮ็ด
เฮ็ดวง โอ้เป็นคือเจ้าเป็นหัวหน้าทีมเลยบัดเนาะ
ครับเป็นหัวหน้าทีมขึ้นวงศักดิ์สยามมีเทพพรมีดาวบันดอนมาอยู่น้ำกัน
อ๋อขึ้นเป็นชื่อวงว่าศักดิ์สยามเพชรชมพูนี่บ่
เทพพรเป็นอุปแต่ ขึ้นวงศักดิ์สยามเพชรชมพู ขึ้นสแตนใหญ่เลยครับสแตนหน้าเวทีนี่
ผมก็บ่ฮู้เด้อท่านผู้ชมก็บ่ฮู้แต่ขนาดไปร่วมงานในหลายปีกันเนี่ยผมเคยถามแล้วจริงๆนี่พี่น้องถามมาผมก็เลยถามเราต่อว่าเป็นจังไดนะอยากให้พี่น้องหายขายข้องใจนะครับท่านผู้ชมกางานเดียวเฮาบ่ทันตาย
ครับ แม่น
ห่วย
อย่าว่าตำนานเด้อ
คนนี่ว่าศิลปินในตำนานตำนานจังได๋เฮาบ่ทันตาย
แม่น
คันตายแล้วบ่ฮู้จะเขาเอิ้นตำนานแม่เนาะ
แม่นถูกต้อง
ฟังหลายๆคนเว้า ตำนานตลกพนาวาผมเอ้า
มันบ่แม่น
ข่อยบ่ทันตายสิมาตำนานเด้อ
มันบ่แม่นตำนานครับ
พี่น้องจงเสกเขามาใหม่เด้อ
<laughs> อย่าว่าตำนานเด้อติ
จังว่าศักดิ์สยามนี่บ่แม่นตำนานเพิ่นอย่างลูกทุ่งบ่แม่น
ศิลปินอาวุโส เป็นศิลปินอาวุโส
ถูกต้อง
ผู้ที่ยังยืนหยัดรับใช้แฟนเพลงอยู่แม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่นครับ
นั่นคือถูกต้องครับ
มันบ่เกษียณคือพวกอันเป็นครูเป็นตำรวจเด้
ถูกต้องนักร้องในเกษียณบ่เป็นครับ
เกษียณบ่เป็น
ไปแพ้อยู่วงอุบลพัฒนา
โอ
อยู่อุบล้พัฒนาสมัยตะกี้อยู่ขอนแก่นแม่นบ่ล่ะ
ครับ
มีอังคณางสวัยแพ้นี่แหละดังมากมอมกันกับอังคณางนี่แหละแต่อยู่คนละวงแม่นบ่ล่ะ
ครับครับไอ้งบเป็นอยู่นำกันบ่
กระเทพรังสรรค์อยู่ผู้หนึ่งวงศักดิ์สยามเทพรังสรรค์ขวัญดาราครับอยู่วงศักดิ์สยามมีเทพรังสรรค์มีรุ่งพรเพชรอีสานฟันเนียนนานั่น
ขวัญดารา ลุงพรดิ
ลุงพรนี่ลุงพรกับคนขอนแก่นบ้าน
สาวเมืองมันจาน่ะบ่
สาวเมืองมันจาจังหวัดขอนแก่นนั่นล่ะ
โอ้ซุมื้อเรายังบ่
ยังครับยัง
อยู่ไสล่ะ
มันอยู่ เมืองเลยเชียงคานบ่ ท่าลีเนาะ
เราเฮ็ดหยังอยู่
ก็ไปได้ลูกได้เมียอยู่พุ่น บาง 4-5 ปีกว่าน่ะพี่ก็ออกมารับเส้นน้ำอยู่มาห้องครับ
บ่ ก็สิว่าซั่นมีคนถามเนี่ยถามผมว่าไปหาทอร้องเพลงกันสาวเมืองมันจาให้นี่เพียงนี่คือผมอยากรู้จัก
โอ้ ครับ
คันรู้จักบ้านเนาะมีโอกาสเป็นบุญผมสิไปเรียนนำเพิ่น
บ้านสำล้านตัวบ้าน
ฮะ
สำล้านนี่แล้ว
บ้านเกิดแล้วอ่ะ
บ้านเกิดอ่ะบ้านเกิดเมือง
บ้านดิ้งหน่องบ้านนี้ดิ้งหน่อง
บ้านหนิงนองแล้วบ้านเดียวกันนี่แหละ
เอ้า ฝันว่า
ครับ
ซื้อหยังก่อน ลุงพร้
ซื อเล่นมันนั่นซื้อดอนบักดอน
ดอน
ดอนเพชรอีสาน ผู้เขียนเพลงฝันเห็นหน้านี่ก็คืออาจารย์เทพพร
โอ
มาอยู่ร่วมกันสมัยตะกี้มีรุ่งพรมีจันเพ็ญสิริเทพ
้ ครับ เอ๊ะจันเพ็ญเรื่องเสียง
จันเพ็ญก็อยู่ขอนแก่นนี่แหละแล้วนี่ก็ไปบ้านสาวัตถีนี่แหละ
มันสาวัตถีบ่
อยู่บ้านสาวัตถี
จันเพ็ญสิริเทพเนาะ
จันเพ็ญสิริเทพ
แล้วผลงานเพลงเราที่เนี่ย
ห้วยหลายเพลงตัว
หลายอยู่เด้
ก็ต่อเพลงกันกีฬาละเพลงไง เศรษฐีใครขี่กระบอง
พระชีกระบองน่ะ
นี่ก็ลูกสาวเศรษฐีเนี่ยคืออันนั้นก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมสิพยายามคือขันพเนน้ามากขันใกล้มันก็สามารถของผมที่ไป
ครับแวะไปถามเนี่ยเอาไงแวะไปให้พี่ให้น้องอยากรู้จักว่าจันเพ็ญศรีเทพสมัยตะกี้อยู่วงศักดิ์สยาม
คือ ผมว่าอยากให้ซื้อมันเงียบหายไปนี่ครับ
เทพรังสรรค์ได้ไปถามไป
ไปแล้ว
ที่นั่นละ
โอ้เราก็ดีใจอยู่
ดีใจครับมันอยู่
เทียบลังซุ่มทีมงานเขาทั้งเบิดนี่ผู้ใดยั่งเนี่ยมีนอกจากอาจารย์อมรแล้วทีมงานเก่าซุ่มเจ้า นักร้อง
นักร้องกับโอ้ยหายไปหลายดิ มันกับอยู่น้ำพีกับมี ลอยลมศรีวิไลพิธีกรแม่นบ่
ไปแล้วเนาะ
ไปแล้วสนีเพชรบูรณ์ก็ไปแล้ว
ก็ไปแล้ว
ร้อยเอ็ดเพชรสยามก็ไปแล้ว
ไปแล้ว ยังจะคนวะ
ยังอยู่ยังหลาย ลุงพรมันยังอยู่เนาะฝันเห็นหน้ายัง สิ้นกลิ่นดอกคูณก็ยังแม่นบ่
ยังไป
เทพรังสรรค์ก็ยังหลายคนอยู่ที่เอานี่
โอ้
พี่นี่ก็ยัง
โอ้ยโอ้ยคันว่ายังมันสินั่งคุยกันได้เลยนี่แม่
นั่นแหละก็นั่งดังเนี่ยเหลือ ครับดาวบันดอนแม่นว่ายังอยู่น้องกัน
ครับ
ผู้จัดการไงผู้หัวหน้าไงวงไงก็ไปแล้วเทพบุตรเป็นบ่ล่ะ
อาจารย์เทพบุตรเนาะ
เทพบุตรสติรอดชมพูนั่นแหละผู้จัดการไง ผู้ตั้งวงศักดิ์สยามคนแรก
ครับ อันนี้สรุปงานก็คือหมายความว่าเดี๋ยวนี้ศักดิ์สยามเพชรชมภูอาจารย์พี่เพิ่นนี่ก็ยังรับใช้พี่น้องแฟนเพลงอยู่
ครับ
แต่ก็สุขภาพแล้วก็แข็งแรงอยู่ ยังมาเช้านี่ออกกำลังกายเลยประมาณจะลูกอ่ะ
มือละ3ยังจะได้ก็3 กิโล4 กิโลครับไปกลับเป็นมา4 กิโล
แต่ผม
แลนสายพันธุ์
ผมขันไม่แล่นมันนั่นหูดังลุงในประกอบ
มันบ่แม่นนี่เอาไงมันจะทำให้เขาลึงมันลึง
แม่นบ่
ครับ เฮียแต่พูดยังภาษา
ส้มศิลปินเก่าๆเนี่ยได้ว่า
ดีครับ
เพราะว่า พี่น้องแฟนเพลงไงว่าไปสอบถามมันเพิ่นในนี้เพิ่นอยู่จังใดมาอย่างนี้คนเป็นอยู่
แม่น
มาได้จังซี่มันก็พี่น้องก็รู้จักหลายขึ้นสนใจอยู่ว่าความเป็นอยู่ของเฮาเนี่ยอยู่แบบใดหลังจากว่าติดโควิดหรือ หลังจากว่าช่วงระยะเฮาเป็นนักร้องอาวุโสจังซี่
แม่น
บ่มีวงมีหยังเสียมีการมีงานบ่เขาจะถามมาเด้
เขาเจ้าอย่าง
เพิ่นอยู่สำบายบ่สุขภาพดีบ่นี่คือความต้องการเพิ่น
ครับครับ
บอกเพิ่นนั่นแหละว่าพี่สุขภาพดี
การเรื่องสุขภาพพี่นั่น พอพี่มันสบาย
ครับ
พี่ออกกำลังกายนี่แล่นมือละ ย่างกิโลกับ4 กิโล
โอ้โห
เนี่ยแล่นสายพานนี่ครับ
พอเล่นสายพานนี่บ่
ครับย่างมือละ3 กิโล4 กิโลย่างมาเช้าสุมือ
ผมสิได้ซื้อมาอยู่เมียว่า
ซื้อเด้อซื้อบ่เป็นตาเอาครับนี่ เฮียแตกปูดย่างมาเช้ามีแห้ง
เอาแล้วก็ฝากขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงสุขุมสุขคนเด้อครับที่เบิ้งเพจนี้เบิ้งไรนี่นะครับอันนี้คือผมมายามบ้านอาจารย์ศักดิ์สยามเพชรชมภูไอพีเพิ่นก็ยังสุขภาพแข็งแรงที่อยู่ที่กินเพิ่นหมองอยู่หมองเศร้าเพิ่นอุดมสมบูรณ์พี่น้องครับ มีการมีงานเราก็ไปคือเก่าฝากอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้
ครับแฟนๆครับ ผมศักดิ์สยามขอบคุณที่พี่น้องยังติดตามยังอยากถามข่าวว่าเป็นยังไงน้ออยู่ดีมีแห้งอยู่ดีครับอยู่ดีมีแห้ง ก็ ไปตามไว้นะเนาะ
แม่น
ครับครับเพราะว่าตะกี้ก็ว่าเป็นนุ่มน้อยซุมเบอร์ปานีก็เป็นเถาแล้ว เถาก็บ่ต้องเถาเขาก็นั่นดอกไปได้มาได้ครับอยากรับใส่อยากพี่น้องอยากติดต่อศักดิ์สยามว่า เล่ามาห้องเพลงพร้อมแล้วก็พวกเอาไงเนี่ยก็ได้ครับไป ติดต่อเบอร์นี้แหละครับ ติดต่อเบอร์ศักดิ์สยามมีเบอร์เดียวนี่ละหรือติดต่อเอาไงนี่ก็ได้เอาไงหนาย่านนี่ก็ได้ครับ
ครับผม
เพราะว่าทุกคนพวกผมนี่เดี๋ยวนี้
มันสามารถสิไปนำกัน
สามารถสิไปนำกันได้ตลอดครับ คือเที่ยวหากันโทรหากันว่า มื้อนี้ว่างบ่ เอาว่างครับ เออ ไปเนาะ เจ้าภาพเพิ่นต้องการ คันพี่น้องต้องการก็ศักดิ์สยามก็ยินดีครับ สิไปหา สิไปฮ้องเพลงให้ฟัง
ครับ
เบอร์นี่แหละครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ได้เอาใหญ่ขึ้นให้แล้วเด้อ คันอยากได้ชานอนหลับก็เบอร์นี่แหละเบอร์เดียวครับ เอารูปนี้ไปกันผีก็ได้ กันปอบ รูปอยู่หน้าเนี่ย เออ กินแล้วนอนหลับสบายครับ นอนหลับนอน
ครับ
ส่งฟรี ส่งฟรีทั่วไทยครับ ส่งฟรีทั่วไทย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในระยะโปรโมท
พี่น้อง เท่านี้แหละ พี่น้องคือสิเข้าใจดีนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องจงสุขภาพแข็งแรงที่ชมรายการชมคลิปนี้อยู่ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน สุขสุขคนทำมาค้าขึ้น คิดการสอกออกข่าวว่า ผมใหญ่หน้ายานกระทั้งอาจารย์
ผมศักดิ์สยามเพชรชมภูครับพี่น้องครับ
ขอใส่คำว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่น้องแฟนเพลงครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ใหญ่หน้ายานเนี่ยเด้อครับ ใหญ่หน้ายาน Channel แล้วก็เป็นช่องของใหญ่หน้ายานโดยตรงนะครับ ให้พี่น้องจงสุขภาพดี อย่ามีเงินเสียหลายๆ อย่าเจ็บอย่าจนสุขุสุขคน เดินทางไปไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัย ขอบคุณครับ